ครับก็มาในหัวข้อของด้านเทคนิคมากขึ้นนะครับ ก็ ก่อนอื่นเลยมาต้องมาทำความรู้จักกับรูปแบบกราฟก่อนนะครับ รูปแบบกราฟทองนะครับ ก็ผมจะมีให้ดูประมาณ สาม แบบนะครับ มันก็มีรูปแบบเส้น แล้วก็รูปแบบ bar chart นะครับ bar chart เนี่ยก็จะ เป็นแบบว่า ความหมายของเขาก็ประมาณนี้ครับ ก็คือซ้ายมือเนี่ยก็คือราคาเปิด แล้วก็ลง ด้านล่างกับด้านบนเนี่ยก็คือราคาสูงสุดแล้วก็ต่ำสุดนะครับ แล้วก็โค้ดเนี่ยก็เป็นราคาปิดนะนะแท่งนั้นๆนะครับ ยกตัวอย่าง แล้วก็อันนี้จะเป็น รูปแท่งเทียนนะครับ ชาร์ตแท่งเทียนเนี่ยส่วนใหญ่ก็สากลก็จะใช้กันนะครับ ก็คือ มาจากญี่ปุ่นนะครับ แท่งเทียน ก็ความหมายมันก็จะประมาณนี้ครับ ก็ราคาเปิดอย่างซ้ายมือเนี่ยราคาเปิดแล้วก็ราคาปิดคล้ายๆกับ bar chart นะครับ แล้วก็จุดสูงสุดตรงนี้ตรงนี้นะครับ ก็คือมันความหมายก็คือถ้าเป็นแท่งสีเขียวเนี่ยถ้า ถ้าราคาเปิดอยู่ ต่ำกว่าราคาปิดเนี่ยก็จะได้ แท่งเขียวก็คือแบบเหมือนราคาแบบขึ้นนะครับ แต่ถ้าราคาเปิดเนี่ย ต่ำกว่าราคาปิดเนี่ยก็แสดงว่าแบบมันก็จะแดงมันก็จะแบบมันตลาดขาลงอะไรเงี้ยครับ หรือว่าแบบราคามันลดลงมันก็เลยแบบอารมณ์ประมาณว่าแบบสีแดงนะครับ แดงเดือด แล้วก็มารู้จักคำว่าเทรนนะครับเทรนก็คือแนวโน้มนะครับ เทรนมันสำคัญยังไงนะครับเทรนเนี่ย มันจะ ง่ายในการเทรดแล้วก็ทำกำไรนะครับเทรนขาขึ้นก็จะประมาณนี้นะครับเทรนเนี่ย แล้วก็ low ตรงนี้เป็น low ก็คือ low low แรกนะครับ แล้วก็พอขึ้นไปก็เป็น high high ใหม่นะครับ แล้วก็นี่ก็ low low แล้วก็ขึ้นไปก็เป็น high ใหม่แล้วก็ ลงมาตรงนี้ก็ low ใหม่นะครับ คือนี่ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณว่า ถ้าสมมติว่ามันมี high ใหม่เกิดขึ้นทุกครั้งทุกครั้งเนี่ย ก็จะเป็นแบบเทรนขาขึ้นนะครับ แต่ถ้า ถ้าแบบอย่างเงี้ยครับ ถ้า high high มันเท่ากันอย่างเงี้ย ก็โอกาสที่จะเป็น sideway ก็จะมากขึ้นนะครับ คือแบบเทรนมันก็จะหายไปนะครับ ต่อไปนะครับก็เทรนขาลงนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็จะมีจุด สูงสุดเนี่ยลดลงนะครับ high เก่า ต่ำกว่า high เดิมนะครับ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ low เก่าต่ำกว่า low ใหม่ไปเรื่อยๆ เออ low ใหม่ต่ำกว่า low เก่าไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรียกว่าเทรนขาลงแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปตัวอย่างนะครับ ก็คือตลาดขาขึ้นก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ข้างบนก็จะเป็น sideway แล้วก็ ต่อไปก็เป็นเทรนขาลงนะครับ สิ่งที่จะเหมาะที่สุดในการ เทรดก็คือเทรนขาขาขึ้นแล้วก็ขาลงนะครับ เป็นเทรนเนี่ยมันจะเล่นได้ง่ายกว่า ในการตี ตีเส้นนะครับ เราก็สามารถตีได้ประมาณนี้นะครับ ก็คือแบบ การ ตีเส้นขึ้นมาเนี่ย ก็คือแบบเราลากมาตีแบบจุด จุดนี้นะครับ แล้วก็ชนที่จุดนี้นะครับ เราก็จะได้เส้นที่ตรงมาตรงนี้เองนะครับ เวลาเราเข้าออเดอร์เนี่ย เราก็เข้าที่ เทรนที่แบบ เส้นตั้งรับได้นะครับ มาถึงตรงนี้ปุ๊บเราก็ซื้อได้ แล้วก็ไปเข้าไปขายในจุดที่ว่า เส้นเส้นต้านอีกทีนะครับ หรือว่าแบบเราก็ถือไว้ก็ได้นะครับ ถือไว้ถือไว้อีกไม้อะไรเงี้ย พอย่อมาถึงเส้นแล้วก็กดเข้าซื้ออะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็คล้ายๆกันครับ เวลาเราตีเราก็ลาก เราก็ลากมาเลยครับ ลากเส้นมาเนาะ เราก็จะตีตีได้เป็น เส้นแนวต้านนะครับ เราก็จะเห็นง่ายขึ้นนะครับ ในการที่จะเข้าออเดอร์เราก็จะเข้าจุดนี้ครับ จุดนี้ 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 อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับ ถ้ามีแบบเส้นเบรกขึ้นมาอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปตีอย่างนี้นะครับ ตีเส้นที่ ส่วนใหญ่ถ้าอย่างรูปเนี่ย ตีที่ที่ไส้เทียนเนี่ย มันจะโอเคกว่านะ นะครับ ในในเทรนนะครับ ในเทรนใหญ่เนี่ย มันก็จะมีเทรนย่อยด้วยนะครับ อย่างอันเนี้ยเทรนเทรนใหญ่มันเป็นขาลงเนาะ แต่ว่าในเทรนย่อยมันก็จะมีขาขึ้นย่อยๆเนี่ย เราก็สามารถเล่นแบบ buy อ่า sell ตรงนี้นะครับ แล้วก็มามาเล่นที่ที่ buy ในในขานี้ได้อีกทีนะครับ แล้วก็มาเล่น sell ขานี้ แล้วก็มาเล่น buy นะครับ ก็คือเราสามารถแบบทำกำไรได้ ทั้งแต่ว่าจะถ้าผมแนะนำเนาะอย่าไปเล่น อย่าไปเล่นอย่างนี้นะครับ มันค่อนข้างเสี่ยงนะ เราต้องเล่นแบบภาพที่มันแบบเรามองเห็นชัดแล้วก็ใหญ่ๆนะ แล้วอาจจะ เล่นในจุดนี้ก็ได้นะครับ ในจุดนี้ผมไม่ค่อยแนะนำเนาะมันก็จะเสี่ยงไปครับ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจะทำกำไรจากเทรนได้ยังไงนะครับ ในอย่างอย่างภาพเนี่ย ในจุดนี้ก็คือจุดซื้อนะ แล้วก็จุดตรงนี้เป็นจุดตัดขาดทุนนะ stop loss แล้วก็จุด take profit ประมาณนี้ ก็คือถ้าสมมุติว่าเราซื้อที่จุด low ใหม่เนี่ย เราก็ใช้ low เก่านะเป็นจุด stop loss ได้ แล้วก็ เส้นข้างบนเนี่ยเป็น high ใหม่ก็คือเป็นเส้น take profit ได้ครับ ในในส่วนของการเล่นขา buy เอ้ยขา sell ก็เหมือนกันนะครับ ในจุดขาลงนะเทรนขาลงเนี่ยเราก็ใช้จุด สูงสุดเนี่ยเป็นจุด sell ได้นะครับ แล้วก็ไป take profit ที่ ในในในแนวแนวรับตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ ชุดที่ stop loss ก็คือแบบ low เอ่อ high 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 เก่าเนาะ high เก่าที่สูงกว่า high ที่เราเข้าออเดอร์ไปนะครับเนี่ยนะครับ ก็ดูจากภาพมันก็จะง่ายขึ้นเนาะในการที่เราจะ ตั้ง stop loss profit นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับใน ในในกราฟของ อ่า daily นะครับ อันภาพซ้ายเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันมีเทรนขาลงย่อยๆนะครับ แต่ว่าในภาพใหญ่เนี่ย มันก็จะเป็นเทรนแบบ ขาขึ้นเนาะ เราสามารถเข้าไปเล่นในเทรนเนี่ยย่อยๆ อย่างเงี้ยได้นะครับ เพราะว่าแบบเราอาจจะเล่นแบบใน time frame เอช หนึ่ง เอช สอง เนี่ยครับ มาถัดไปในเรื่องของ volume indicator นะครับ volume คืออะไรนะครับ volume ก็คือแบบ อ่า คือจำนวนในการที่คนเข้าเทรดเข้าซื้อนะในณช่วงเวลานั้นๆ อันนี้เป็นยกตัวอย่างเป็นกราฟของ Bitcoin นะครับ อย่างช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คนเข้ามาซื้อเยอะนะครับ volume ก็เลยสูงเนาะ มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ มีประโยชน์ในการว่าถ้าแบบ volume เยอะๆเนี่ย เราอาจจะเข้าไปซื้อในช่วงเนี้ย มันก็จะต้องระวังนิดนึงนะครับในในช่วงที่แบบคนแบบเทรดเยอะๆเนาะ แต่มันก็จะทำให้แบบ ในกราฟเนี่ยมีความกว้างความ ต่างของราคาที่สูงมากนะครับ มันก็จะบ่งบอกได้ว่าแบบถ้าถ้าแบบในช่วงนั้นมีการเทรดเยอะๆ แล้วอีกแท่งหนึ่งเนี่ยมี volume เทรดลดลงเนี่ยเราก็ต้องระวังนะครับ ว่าเฮ้ยมันจะหมดในเทรน การซื้อแล้วหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนสำคัญในการที่ว่าใช้ volume ในการดูนะครับ volume ในการดูก็จะเห็นอย่างนะอย่างรูปแรกนะครับ ก็จะเห็นว่าเฮ้ย เนี่ยถ้าสมมติว่าขาขึ้นเนี่ย volume ตามเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเสี่ยงเท่าไหร่นะครับ ก็อารมณ์ประมาณว่ายิ่งราคาสูง คนเทรดยิ่งเยอะเนี่ยเฮ้ยมันก็อาจจะบ่งบอกได้ว่ามันเป็นขาขึ้นจริงๆครับ แต่ถ้ารูปที่สองเนี่ยถ้าอย่างที่เห็นว่าเฮ้ยราคาขึ้นแล้ว แต่ว่า volume เนี่ยลดลงลดลงลดลงเนี่ยต้องระวังมากๆเลยอันนี้คือการเกิด divergence ก็คือแบบว่า เกิดความต่างว่าเฮ้ยราคาขึ้นว่ะ แต่ไม่มีคนซื้อขายเลย ก็แสดงว่าเฮ้ยมันใกล้จะหมดเทรนขาขึ้นแล้วหรือเปล่า เนี่ยครับมันเป็น indicator indicator ที่สามารถได้สามารถบ่งบอกอารมณ์ของคนเทรดเนี่ยช่วงเวลานั้นของค่าเงินตัวนั้น หรือหุ้นตัวนั้นได้นะครับ อย่างที่เห็นครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะขึ้นตามก็จะเฮ้ยมันค่อนข้าง confirm ว่าเฮ้ยมันขาขึ้นชัดเจนนะ อันนี้ก็เฮ้ย อันนี้ก็เป็น divergence เหมือนกันครับ ถ้าสมมติว่าเฮ้ยราคาลงนะครับ แต่ volume เพิ่มขึ้นเนี่ย อาจจะเป็นจุดกลับกลับตัวได้ว่าเฮ้ยมีแนวโน้มที่จะเกิด เกิดขึ้นว่าเฮ้ยขาลงได้สิ้นสุดลงแล้วเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็น pattern นะครับ pattern ในการที่เราจะดูกราฟนะครับ อันนี้ก็จะเป็น doji นะครับ doji ใน จุดต่างๆเนี่ย doji มันก็คือแบบราคาเปิดกับราคาปิดเท่ากันเนาะมันมันหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่า เหมือนกับว่าเฮ้ยมันสู้กันอยู่นะครับ เหมือนแบบอารมณ์ประมาณว่าช่วงราคาเปิดกับปิดเนี่ย มันกลับมาเท่ากันเนี่ยมันมันเขาสู้กันอยู่เนาะ มันสู้กันได้จนแบบ มันจนแบบเท่ากันแล้วเนี่ย มันก็มีแนวโน้มที่ว่าจะเกิดจุดกลับตัวเนาะเขาก็เลยเรียกเป็น doji เนาะ เนี่ยครับ อย่างที่เห็นนะครับ อย่างเนี้ยเขาสู้กันสู้กัน ตรงเนี้ยมันแรงแรงขายมันมากกว่าแรงซื้อเนาะพอมันมาถึงจุดเนี้ยเฮ้ยมันสู้กันแล้ว มันก็ถึงจุดกลับตัวมันก็อาจจะขึ้นราคาได้ เนี่ยครับเรียกว่า doji นะครับ bearish ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างแบบขาขาลงอะ พอมันขึ้นไปปุ๊บมาเนี้ยสู้กันปุ๊บ เออขา buy สู้ไม่ไหวแล้วแล้วขาลงก็มาชนะแทนนะเห็นไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็น pattern นะครับ Morning Star เนี่ย เหมือนกันนะครับ ก็มันจะมีรูปแบบหลาย ๆ รูปแบบเนาะผมก็จะมี e-book ที่ ผมทำไว้เนาะก็จะแบบเอามาจาก คนต่างประเทศนะ ก็จะมีแบบอย่างเงี้ยครับ เป็น chart pattern เนี่ย ผมก็จะมีไฟล์ให้เนาะใครอยากได้ก็ เข้ามา add ไลน์เข้ามานะครับ แล้วก็ขอในนั้นได้นะครับ ผมก็จะส่งให้ มันก็จะเป็นรูปแบบต่างๆนะครับ เอาไปดูใช้งานกันได้เนาะก็เราสามารถประยุกต์ได้อย่างเงี้ยครับ เนี่ย อาจจะตรงนี้เป็นจุดที่เราซื้อเนาะแล้วก็ตั้ง stop loss ตรงที่ ด้านล่างเนาะแล้วก็จุด ด้านบนก็เป็นจุดที่เราจะ take profit เนาะ นี่ครับก็จะเป็นรูปแบบต่างๆ เราเอาไป ดูใช้งานกันได้นะครับ ซึ่งผมจะมี e-book ให้นะ ในในส่วนของบทนี้ เข้ามา add ไลน์แล้วก็เข้าไปดูกันได้ มันก็จะแบบ เหมือนเหมือนเราเข้าไปดูว่ามัน มันมี มันมีลิงก์ให้ดูนะครับว่ากราฟ สมมุติว่าเราอยากดูแบบของจริงอะครับ ว่ามันมันเป็นกราฟคู่เงินไหนเนี่ย มันก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับ ถัดไปนะครับมาเรื่องของ indicator นะครับ indicator เนี่ยยกตัวอย่างอย่างอันนี้ครับ เป็น moving average นะครับ moving average เนี่ยทำ คือมันเป็นการบ่งบอกว่า อ่า เป็นค่าเฉลี่ยในการซื้อขายเนาะ ถ้าอย่างเส้นแดงเนี่ยมันจะเป็นค่าค่า ค่าที่แบบวิ่งเร็วเนาะ ค่าเส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นค่าที่วิ่งช้า ก็คือมันคือการเอาแท่งเทียนเนี่ยย้อนหลังไปเนาะ อย่างนี้เป็น เอ็ม เอ สิบสี่ นะครับ เส้นแดงเนาะ แล้วก็ เอ็ม เอ สามสิบสี่ เนี่ยเส้นเส้นฟ้าเนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ถ้า มันมันตัดกันเนี่ย เราก็ มีแนวโน้มว่าเฮ้ยมัน จุดซื้อเนาะ อย่างเงี้ยนะครับ มันตัดกันที่จุดเนี้ย แดงตัดขึ้นเห็นไหมครับ มันก็จะแบบขึ้นเทรนขาขึ้นละ แต่ถ้าแดงแดงตัดลงเนี่ยมันโอกาสที่จะราคาลงก็มีเห็นไหมครับ ตัดขึ้นเห็นไหมครับ ตัดลงเนี่ย มันก็จะใช้ในการที่แบบ ภาพใหญ่ในการซื้อขายได้เนาะ แต่ว่า time frame เล็กๆเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำอันนี้มันเป็น time frame เล็กๆเนาะ ใน time frame ใหญ่ๆเนี่ยมันเอามาใช้ประยุกต์ได้ดีในการ เข้าซื้อณจุดณจุดที่โอเคนะครับ ตัวถัดไปนะครับ อาร์ เอส ไอ เนี่ยก็จะเป็น เป็น เป็นดูว่าจังหวะนั้นอะควรซื้อหรือควรขายนะ แต่ว่ามันก็ ไม่เสมอไปนะครับ แต่ว่ามันสามารถดูได้คร่าวๆว่าอย่างเช่นอย่างเนี้ย มันจะมีค่า เจ็ดสิบ กับ สามสิบนะสามสิบนะก็คือแบบช่วงที่คนขายเยอะๆนะครับ แล้วก็ถ้ามากกว่า เจ็ดสิบ เนี่ย มันก็คือคนซื้อเยอะนะ ในในในบางทฤษฎีเนี่ยบางเขาก็เขาก็จะซื้อในจุดที่ว่า ต่ำๆมากอ่าน้อยกว่า สามสิบ เนี่ย เข้าซื้อไปเนาะแล้วพอ มันเด้งกลับมาที่ over overbought เนี่ย คนซื้อเยอะแล้วก็ขายมันเหมือนเป็นดักหลัก demand supply ครับ คนเราเราต้องกล้าซื้อในจังหวะที่คนเขากลัวนะ คนขายเยอะๆเนี่ยเราถ้าเรากล้าซื้อเนาะแล้วเราขายในจุดที่เขา คนซื้อเยอะๆเนี่ยเอ้ยอ่าใช่ครับ เราก็จะได้ราคาที่ดีนะ เนี่ยจังหวะที่คนขายเยอะเห็นไหมเอ้ยจังหวะที่คนซื้อเยอะๆแต่เราก็มาขายเนี่ย เราก็อาจจะได้ในช่วงราคาที่ดี อันนี้ก็เป็น divergence นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ เราเอามาประยุกต์ได้นะครับ divergence เนี่ย ก็คือสมมติว่ามันเกิดการย้อนแย้งกันเนี่ย มันมีอะมีแนวโน้มว่าจะเปลี่ยนเทรนนะ เห็นไหมครับ เนี่ยกำลังขาขึ้นเลย แต่แบบเนี้ยเทรนมันลดลงเนาะ เนี่ยคนคนคนความต้องการซื้อเนี่ยมันคือ อันนี้มันเป็นค่า อาร์ เอส ไอ นะครับ ก็คือแบบจากเมื่อกี้มันเอามาประยุกต์ได้กับ divergence นะครับ เอาราคาเนี่ยมาเทียบกันเนาะ เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเฮ้ยณจุดเนี้ยเฮ้ยราคาขึ้นไปสูงกว่าเดิมนะ แต่คนต้องการซื้ออะเปอร์เซ็นต์ในการซื้อน้อยลง มันก็แบบเหมือนย้อนแย้งเนาะ ก็มีแนวโน้มว่าจะหมดเทรนขาขึ้นแล้วเงี้ยครับ มาตัวถัดไปนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เนาะเป็นเป็น moving average convergence divergence นะครับ ตัวนี้ก็เป็นบ่งบอกถึงเทรนได้เหมือนกันเนาะ อย่างที่เห็นนะครับ ก็เราเขาเอามาประยุกต์กับตัว อี เอ็ม เอ นะ ก็มันจะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าเนี่ยก็จังหวะที่เราซื้อเนี่ย ก็คือตัดเส้นเร็วตัดเส้นช้านะ ขึ้นเนี่ยแล้วก็แล้วก็มาขายมาขายในจุดที่ว่ามันตัดลงเนาะจังหวะตัดขึ้นซื้อตัดลงขายอะไรเงี้ยครับเนี่ยครับ ยกตัวอย่างรูปภาพนี้นะครับ ก็จังหวะซื้อก็คือเนี่ย เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัดขึ้นซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงแล้วก็ขาย ตัดขึ้นตัดขายอ่าซื้อเห็นไหมครับ ก็ก่อนที่จะจบนะครับ ผมก็จะแนะนำโบรกเกอร์นะครับ ที่ประเทศไทยเนี่ยมีสี่หลักๆ ก็คือสี่โบรกเกอร์นี้นะครับ ที่ผมคิดว่าดังดังมากๆ แล้วก็ได้รับความน่าเชื่อถือมากที่สุดนะครับ ก็ไปกดลิงก์ตรงกดที่เพิ่มเติมตรงนี้ได้เนาะแล้วก็มีลิงก์ใต้คลิปเนี่ยเข้าไปสมัครได้เลยนะครับ ก็ในส่วนตัวที่ผมใช้ผมก็จะใช้ Exness นะครับ แล้วก็ FBS นะ เพราะว่าโบรกเกอร์เนี้ยมัน interface มันแพลตฟอร์มมันใช้ง่ายมากเลยครับ เข้าไปดูเนี่ยมันใช้ง่าย มือใหม่ผมก็แนะนำนะ ให้ให้ใช้สองตัวนี้นะ ผมก็ยังใช้อยู่เลย แต่ตัวอื่นเนี่ยมันก็จะมีโปรโมชั่นบ้าง ตัวนี้ก็มีโปรโมชั่นนะ โปรโมชั่นฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝากเท่าไหร่ก็ได้เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับ XM เนี่ย ก็ลองไปสมัครดูได้นะครับ ใต้คลิปเนี้ยผมก็จะมีลิงก์โบนัส บางตัวก็มีลิงก์โบนัสเนาะ โบนัสเทรดฟรี ไม่ต้องฝากด้วย แล้วบางตัวก็เหมือนฝาก ฝากก็คือฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ เราก็เอามาทำทุนได้ง่ายขึ้นเนาะในเวลาเราเทรด ก็ฝากไว้นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จก็คือคนที่ไม่เลิกที่จะทำสิ่งนั้นๆนะ ก็อย่างบรูซลีนะครับ เขาไม่กลัวนะครับ คนที่เตะได้หลายๆท่านะ แต่เขากลัวคนที่แบบเตะท่าเดียวนะครับ เป็นหมื่น เป็นพัน เป็นแสนครั้ง เป็นล้านครั้งนะ เพราะอะไร ถ้าเราทำอย่างเดิมซ้ำๆๆๆยังไงเราก็เกิดกระบวนการในการ ความเข้าใจในการเทรดเนาะ ถ้าเราทำแบบซ้ำๆๆทุกวันทุกวันเนี่ย อย่างผมเนี่ย ผมก็ เป็น สองสาม ปีเหมือนกันนะ กว่าจะแบบลงตัวในการเทรดได้นะครับ แต่ผมอาจจะสอนไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าเหมือนเราก็ฝึกฝนนะ ผมตอนแรกผมก็ไม่เชื่อนะว่ามันมันเป็นอาชีพที่ เป็นสามารถทำอาชีพเป็นอาชีพหลักได้ เพราะว่า ตอนที่ผมแบบ เริ่มทำเริ่มเริ่มสนใจแรกๆเนี่ย เพราะผมไปเจอคนคนหนึ่งนะเขาเป็นเป็นป้าเป็นป้าคนหนึ่งนะครับ ที่เขาแบบ เทรดอย่างเดียวเลย โดยเฉพาะเลยเทรดเป็นอาชีพเลย เทรดจนซื้อบ้านซื้อคอนโดได้เนี่ย แล้วก็เทรดเป็นอาชีพถึงทุกวันเนี้ยเขาสามารถแบบเทรดจากสาสามพันบาทเนี่ยไปถึงหนึ่งล้านได้นะ ก็คือแบบค่อยๆปั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็คือแบบ คือมันเหมาะสำหรับคนมีทุนน้อยนะสำหรับผมคิดว่า forex เนี่ยสำหรับคนที่มีทุนน้อย คนที่มีทุนเยอะๆ รับความเสี่ยงได้ไม่เยอะก็ผมแนะนำไปหุ้นนะ แต่ถ้าแบบคนคุณยังทุนน้อยๆทำงานประจำอยู่เนี่ย ลองใช้เวลาหลังเลิกงานนะ ศึกษาตรงนี้ดูนะ แล้วก็มาปรึกษาในไลน์กับผมได้นะ มันมีคนเยอะนะที่แบบเป็นอาชีพเทรดเดอร์นะ แล้วประสบความสำเร็จเป็น full time trader นะ แต่ว่าเราก็ต้องทำควบคู่ไปกับงานหลักก่อนนะ อย่าไป ทุ่มมันสุดตัวนะ ผมแนะนำตามนี้ สวัสดีครับ